สวัสดีค่ะ รถเมล์คะนึงนิจเองนะคะ มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังค่ะ จริงๆจะบอกว่าหลายคนอาจจะเห็นรถเมล์ในวงการบันเทิงมาสัก จะว่าไปก็10 กว่าปีแล้วเนาะ 15-16 ปีอัพละ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรถเมล์น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะ ก็ยอมรับค่ะว่าอายุเยอะขึ้นมากแล้วทีเดียว ทำงานในวงการมาหลายปีค่ะ เจอแดดเจอฝนเจอลม เล่นทั้งแบบว่าละคร เป็นพิธีกรออก outdoor เป็น MC คือทำทุกอย่างเลยเรียกว่าใช้ชีวิตแบบใช้ร่างกายอย่างเต็มที่ บางทีเนี่ยนอนดึกมาก ตื่นเช้าก็ตื่นเช้ามาก ดังนั้นเนี่ยถามว่าสนุกไหมสนุกมากนะคะ มีชีวิตสนุกมากกับการทำงานในวงการบันเทิง แต่อีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือผิวพัง ผิวโทรมไหมล่ะ วันไหนนอนดึกตื่นเช้า ร่างกายเรามันก็จะแบบว่าแก่ไปตามอายุเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกนิดนึง เลือกผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่างรถเมย์โชคดีที่มีโอกาสได้เจอกับ Genne Collagen อันนี้จะบอกเลยว่าครั้งแรกที่ได้เห็นประทับใจมาก แพคเกจจิ้งหรูหรา ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ดื่มง่ายแล้วก็อร่อยด้วยล่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ จากที่ประสบกับตัวเองมีการได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยผิวนุ่มลื่นที่สำคัญเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบแต่งหน้าติดง่ายขึ้นด้วย บอกเลยว่าประทับใจมากค่ะ ทำไมถึงต้องเป็น Genne Collagen ใช่ไหมคะ บอกเลยอันหนึ่ง กระแสของคอลลาเจนเนี่ยมาแน่นอนตอนนี้ แต่เวลาที่เป็นกระแสเราตามกระแสมากเนี่ยคุณก็ต้องเลือกในสิ่งที่มันดีแล้วก็มีคุณภาพด้วย อย่างตัวรถเมย์เองเนี่ยนะคะที่เลือกก็เพราะว่ามีนวัตกรรมเทคโนโลยี FIR ระดับโลก ซึ่งในคอลลาเจนซองหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ประกอบไปด้วยคอลลาเจนถึง 4 ชนิดในซองเดียวเลย แล้วก็อุดมไปด้วยสารสกัดระดับพรีเมียมนะคะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดกุหลาบจากเทือกเขาเอลป์ ก็ช่วยในเรื่องของการคงความอ่อนเยาว์ให้กับผิว รวมไปถึงองุ่นป่าฮอกไกโด อันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ รวมไปถึงอีกอันนึง ให้วิตามินซีถึง 2 เท่านั่นก็คือผลกีวีสีทองนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดอื่นๆ ที่ช่วยเสริมให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วย พร้อมกับบำรุงข้อต่อต่างๆ ด้วยนั่นเองค่ะ รถเมย์มั่นใจเลือก Genne Collagen ดูแลผิวแล้วก็สุขภาพค่ะ ให้สวยครบทุกมิติความสวยของรถเมย์นั่นเองค่ะ และวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังบอกว่าหาโอกาสในการสร้างรายได้ ง่ายๆเลยค่ะที่เจนเน่เลยต้องบอกว่าเจนเน่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าดูแลแบบครอบครัวแต่การทำงานนี่แบบมืออาชีพมากเลยซึ่งผลิตภัณฑ์เจนเน่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมที่มีรางวัลการันตีระดับโลกค่ะดังนั้นตอนนี้อย่ารอช้านะจ๊ะรีบทักกันเข้ามาค่ะมาเป็นครอบครัวของเจนเน่ด้วยกันนะคะ